สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ ตู้แลกเหรียญตัวใหม่ล่าสุดของบริษัทสยามคอยเอ็กชแนนนะคะ หรือ SCE นั่นเองนะคะ ตู้ตัวนี้นะคะก็คือสามารถรับได้ทั้งธนบัตรแล้วก็เหรียญแบบบางครั้งเรามีเหรียญสิบเยอะ เราต้องการแลกเป็นเหรียญห้าแบบนี้เราก็มาใช้ตู้ตัวนี้ได้ หรือบางครั้งเรามีเหรียญเรามีธนบัตรยี่สิบมีธนบัตรหนึ่งร้อย ห้าร้อยหรือ หนึ่งพันเนี่ยเราต้องการแลกเป็นเหรียญห้าแล้วก็เอามาแลกในตู้นี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวแล้วก็สาธิตให้ดูในคลิปหน้านะคะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็จะมารีวิววิธีใช้ สมมุติ ตู้ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราแลกเงินเนี่ยเราต้องใช้บริการขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท แต่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราจะใส่เหรียญใส่แบงก์ปนกันยังไงก็ได้ แต่ขอให้ครบหนึ่งร้อยบาท ยกตัวอย่างนะคะ สมมติมีแบงก์ยี่สิบใส่เข้าไป แต่เขายังจะไม่แลกให้เรานะคะจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยอ่ะใส่เหรียญสิบเข้าไป ใส่เหรียญห้า รับเหรียญค่ะ ใส่เหรียญบาท ใส่เหรียญบาท ตอนนี้ใส่ไปสี่สิบบาทแล้ว เครื่องก็ยังไม่แลกเหรียญให้นะ เพราะว่ามันยังไม่ครบหนึ่งร้อย อ่า ใส่อีกค่ะยี่สิบ สมมติเราเป็นแม่ค้าแล้วเราต้องการที่จะแลกเหรียญห้าเอาไว้ทอนลูกค้าเนี้ยแล้วก็เอาเอาแบงค์ที่เรามีรวบรวมมาได้นี่นะคะ อันนี้ครบร้อยแล้ว พอครบร้อยปุ๊บเครื่องก็จะแลกเหรียญลงมา ทีนี้เวลาออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ไปหนึ่งร้อยแล้วลูกค้าจะได้หนึ่งร้อยนะคะเขามีค่าบริการด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าของตู้เขาต้องลงทุน เพราะฉะนั้นเขาต้องมีรายได้บ้างนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็จะหักค่าบริการไปห้าบาท ก็ดีกว่าเราไปหาแลกเนาะหรือว่าไปธนาคาร ซึ่งเขาก็คิดค่านับเหมือนกันนะคะยังไงถ้าใครสนใจธุรกิจตู้แลกเหรียญแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สาม ห้า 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 ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็จะรีวิวธนบัตรหนึ่งร้อยนะคะว่าถ้าใส่หนึ่งร้อยเข้าไปเนี่ย ก็จะออกมาเก้าสิบห้าบาทนะคะ ปึ๊บ เครื่องเขาก็จะอ่านหนึ่งร้อยแล้วเขาก็จะปล่อยเหรียญลงมา สิบเก้าเหรียญ สิบเก้าเหรียญก็คือเก้าสิบห้าบาทนะคะ เหรียญละห้าบาท นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะรีวิวนะคะ แบงค์ห้าร้อยนะคะ ว่าใส่ไป ถ้าถ้าเราใส่ห้าร้อยบาทเนี่ยเขาจะเขียนว่าค่าบริการสิบบาทนะจ๊ะนะคะ ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ โอเคค่ะ เหรียญห้าบาทก็จะออกมาเก้าสิบแปดเหรียญนะคะแบบนี้โอเคค่ะเดี๋ยวรีวิวคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นรีวิวแบงค์พันนะคะเดี๋ยวลองใส่ดู ใส่หนึ่งพันค่าบริการสิบห้าบาทนะจ๊ะหลายคนบอกโอ้โหสิบห้าบาทลองไปหาแลกดูค่ะว่าหาแลกหนึ่งพันเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนกว่า แต่จะมีร้านไหนยอมให้แลกนะคะไม่มีอะค่ะหายากมาก ค่าบริการก็ให้เจ้าของตู้เข้าไปเถอะค่ะนะเขามาเอาอำนวยความสะดวกให้เรานะคะดีกว่าเราต้องไปหาแลก เกือบยืนหลับเลยนะคะออกมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเหรียญค่ะก็เอาโอเคค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจธุรกิจตู้แลกเหรียญแบบนี้นะคะก็สถานที่ที่เหมาะก็คืออย่างเช่นห้างสรรพสินค้าตลาดหรือสถานที่ที่มีร้านค้าพ่อค้าแม่ค้ามากมายอะไรแบบนี้ค่ะจะเหมาะกับตู้แบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อกับทางบริษัทสยามเอ็กชแชนจ์คอยได้นะคะหรือ SCE ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สาม ห้า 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 นะคะท่านใดสนใจก็โทรไปพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์เองได้เลยตู้ตัวนี้ก็เออเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทสยามคอยเอ็กชแชนจ์เขาแต่เพียงผู้เดียวนะคะไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะคะขอบคุณค่ะ